สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Celluloid เจาะลึกทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิงกับผมนิทรานและคุณแคนอติรุจนะครับ
ครับผม
เราสองคนนั้นจะมาพบกับผู้ชมทางบ้านนะครับ ทุกเช้าวันอาทิตย์ในเวลาดีๆแบบนี้ 11 นาฬิกาโดยประมาณทางช่อง True4U หมายเลข 24 แห่งนี้ครับ
ครับ
แคนครับ เปิดด้วยเรื่องราวของการอัปเดตภาพยนตร์ใหม่ๆ กับทางเครือโรงภาพยนตร์ Major Cineplex กันดีกว่านะครับ สัปดาห์หน้ามีหนังถึง 2 เรื่อง 2 รสด้วยกันนะครับ ของพี่เป็นการปิดท้ายตำนานที่มีอายุยาวนานมากกว่า 30 ปีครับ
โอ้
แล้วครั้งนี้จะเป็นการนำเอารุ่นแรกมาผสมกับรุ่นล่าสุด
ครับ
ภายใต้ชื่อ Jurassic World Dominion ไดโนเสาร์ทั้งหมดถ้าเราจำภาคที่แล้วได้เนี่ยหลุดออกไปละตอนนี้อยู่ทั่วโลกละ
โอ้ใช่ครับ
เพราะว่าเกาะมันระเบิดไปแล้วไงถ้าจำได้
อืม
หนังยิ่งใหญ่แบบนี้มันต้องดูระบบพิเศษ เที่ยวนี้ Jurassic World Dominion เนี่ยเขาจะนำเสนอในรูปแบบระบบพิเศษ ไม่ว่าจะเป็น IMAX 3D 4DX Screen X GLS และแน่นอนในระบบปกติ ห้ามพลาด พี่ก็จะไม่พลาด 8 มิถุนายนนี้คุณมีนัดกับเหล่าไดโนเสาร์ครับ
อีกเรื่องนึงน่าสนใจไม่แพ้กันนะครับสำหรับ Mobile Suit Gundam Cucuruz Doan Island ครับหรือว่าชื่อไทยก็คือ Mobile Suit Gundam บันทึกสงครามแห่งคูคูรุสโดอันนั่นเองฮะนี่ถือว่าเป็นภาพยนตร์อนิเมะภาคใหม่ในซีรีส์หุ่นยนต์กันดั้มนั่นเองครับ
ใช่ครับ
ก็พบกับการกลับมานะครับของสงครามแห่งอวกาศที่คนทั้งโลกรอคอย ที่จะทำให้ประวัติศาสตร์แห่งกันดั้มเดินหน้าต่ออีกครั้งนะครับอันนี้จะเข้าฉายนะครับวันที่ 9 มิถุนายนนี้ ซึ่งใครที่สนใจนะครับสามารถไปเช็ครอบฮะซื้อตั๋วได้ผ่านทาง 2 ช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น www.majorcineplex.com หรือว่าจะทางแอปพลิเคชัน Major Cineplex ก็ได้เช่นเดียวกันครับ
แคนครับเวลาเราไปดูหนังโดยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะซื้อถังป๊อปคอร์น
อืม ใช่
แล้วก็น้ำดื่ม แล้วก็เทปที่แล้วเนี่ยเราสองคนพูดกันว่าโดยเฉพาะแคนบอกว่าบางทีเรากินไม่หมดนะ
กินไม่หมดแล้วก็มันก็ไม่กรอบ
ฮ่าตอนนี้ Major Cineplex เขาเด็ดนะครับ
ใช่ครับ
เขานำเอาป๊อปคอร์นเนี่ยเป็นสิ่งที่เราขาดไม่ได้ บรรจุลงรูปแบบของซองแล้วครับ
ไม่
แถมยังมี 3 รสชาติให้เลือกนะครับ
ครับ
รสชีส รสข้าวโพดปิ้ง
อืม
แล้วก็รสคลาสสิกนั่นเองครับ
อื้อฮือ ครับซึ่งต้องบอกว่าใครอยากกินตอนนี้เนี่ยนะฮะยังไม่มีจำหน่ายนะครับแต่ถ้าเกิดอดใจรอไม่ได้จริงๆอยากชิมเนี่ยเพียงแค่คุณซื้อชุด Popcorn Movie Set นะครับเซตใดก็ได้ครับในราคา 290 บาทรับฟรีไปเลยครับ1ถุงพร้อมกับน้ำอัดลมนะครับเฉพาะในโรงภาพยนตร์ในเครือ Major Cineplex สาขาที่ร่วมรายการเท่านั้นครับตั้งแต่วันนี้ถึง 30 มิถุนายนนี้เท่านั้นครับมาถึงช่วงแรกของรายการของเรานะครับแน่นอนว่าเราจะทำให้คุณเร้าใจไปกับการประมวลกระแสฮอตฮิตทั้งในโลกภาพยนตร์และบันเทิงคุณจะไม่ตกข่าวแน่นอนติดตามช่วงนี้เลยครับ
ใช่ครับ
Celluloid Beat ครับ
ช่วง Celluloid Beat สนับสนุนโดย Major Popcorn Delivery ป๊อปคอร์นสุดหอมอร่อยสดใหม่ เหมือนทานที่โรงหนัง เสิร์ฟความอร่อยส่งตรงถึงบ้าน สะดวกสั่งง่ายผ่านแอป Delivery
You best start believing in ghost stories.
ดูท่าทางแฟรนไชส์ภาพยนตร์เรื่อง Pirates of the Caribbean จะต้องเดินหน้าต่อไปโดยไม่มี Jack Sparrow ซึ่งนำแสดงโดย Johnny Depp ซะแล้ว เพราะล่าสุดทางโปรดิวเซอร์อย่าง Jerry Bruckheimer ได้เปิดเผยว่าภาพยนตร์เรื่อง Pirates ที่กำลังถูกพัฒนาอยู่นั้น จะไร้เงาตัวละคร Jack Sparrow ค่ะ
Pirate's life.
โดยเจอรี่ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านหนังสือพิมพ์ The Sunday Times ว่าขณะนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการพูดคุยกับนักแสดงสาว Margot Robbie โดยบทประพันธ์ที่กำลังเขียนอยู่นั้นจะมี 2 เวอร์ชัน ส่วนจอห์นนี่เดปจะกลับมารับบทเป็นแจ็คสเปโร่หรือไม่นั้น ณ จุดนี้ยังไม่ ส่วนเรื่องของอนาคตยังไม่แน่นอนค่ะ
Oh, please.
ส่วนป๋าจอนนี่พักหลังๆก็กำลังวุ่นหลังจากต้องขึ้นศาลเพื่อฟ้องร้องอดีตภรรยาแอมเบอร์เฮิร์ดในข้อหาหมิ่นประมาท นอกจากนี้จอนนี่ก็ยังได้ระบุในชั้นศาลอีกด้วยว่าเขาหวังว่าจะได้เล่นตัวละครแจ็คสเปโร่ไปยาวๆ จนกว่าเขาจะยุติบทบาทด้วยตัวเอง เพราะเขาอยากให้ตัวละครที่เขามีความผูกพันมานานกว่า 20 ปี ได้รับการลาจอที่สมบูรณ์แบบค่ะ ส่วนภาพยนตร์ภาคที่ 6 ของ Pirates นั้นเรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนโฉมเลยทีเดียว เพราะเป็นการแนะนำแก๊งโจรสลัดสาวๆ ซึ่งนำทีมโดย Margot Robbie ซึ่งจะโคจรมาร่วมงานกับ Christina Hodson ผู้ประพันธ์บทเรื่อง Birds of Prey อีกครั้งค่ะ
That felt pretty great.
โอ้โห ต้องยอมรับเลยนะ ข่าวแต่ละข่าวเนี่ยทีมบกของเราเนี่ยแรงจริง
อืม
ๆ
ถูกต้องครับ
แต่นั่นคือความโดดเด่นของช่วง Celluloid Beat ของรายการ Celluloid ซึ่งห้ามพลาดทุกประการทุกสัปดาห์ครับ
ช่วงหน้านะครับ ใครที่ชื่นชอบหนังสงครามที่สร้างจากเค้าโครงเรื่องจริงนะฮะ ต้องติดตามเรื่องนี้สักครู่เดียวครับ กับ Operation Mincemeat ครับ
I lost myself in fantasy.
It's made your moment.
คุณผู้ชมครับแคนครับกลับเข้าสู่ Celluloid กันต่อนะครับ และนี่คือช่วง Celluloid Recommend กับการตีตราหนังดีที่คุณต้องดูนะครับแคนครับเราต้องยอมรับว่าในสงครามทุกๆ สงครามเนี่ยใครที่มีทหารหรือกองกำลัง
ครับ
ยุทโธปกรณ์ แล้วก็มีเสนาธิการครบถ้วนเนี่ยก็มีชัยไปมากกว่าครึ่งละ แต่เชื่อไหมว่าสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือข้อมูลข่าวสาร
ครับ
หรือว่าหน่วยสืบราชการลับ ข่าวสารเหล่านี้เนี่ยถือว่าสามารถนำมาพลิกสถานการณ์ของสมรภูมิได้ นี่เป็นที่มาของหนังสงครามซึ่งเกิดขึ้นจริง ๆ สมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 กับ Operation Mincemeat นั่นเอง หรือในชื่อไทยว่าพลิกแผนรบลวงโลกนั่นเองครับ
โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ครับถูกสร้างมาจากเค้าโครงเรื่องจริงนะครับเมื่อเจ้าหน้าที่ข่าวกรองของอังกฤษครับได้คิดค้นแผนลับที่จะหลอกล่อให้ฝ่ายนาซีนั้นถอยกองกำลังไปยังเป้าหลอกครับคือพวกเขาเนี่ยเอาศพคนที่ตายแล้วครับเอามาแต่งตัวให้เป็นทหาร แล้วก็ใส่จดหมายลับนะฮะโดยจดหมายลับนะครับบอกว่าฝ่ายพันธมิตรจะบุกไปที่กรีซและแคว้นซาร์ดิเนียของอิตาลีนะครับไม่ใช่เกาะซิซิลีที่ตอนนี้ครับทหารนาซีกำลังยึดเป็นที่มั่นอย่างหนาแน่นเลยครับ
โดยล่าสุดนั้นหนังเรื่องนี้ Operation Mincemeat ได้รับการยกย่องจากนักวิจารณ์บนเว็บมะเขือเน่าเกิน 80% ครับ
ไม่ธรรมดานะฮะ
ใช่นะครับ
เอาละครับถ้าเกิดพร้อมแล้วครับ วันนี้เรามีตัวอย่างหนังของ Operation Mincemeat ครับพลิกแผนรบลวงโลกมาให้ได้ชมกันนะครับ ติดตามมาเลยครับในช่วง Celluloid Recommend กับการตีตราหนังดีที่คุณต้องดูครับ
ช่วง Celluloid Recommend
We have to convince Germany that our target is Greece.
The plan begins in Spain, where a corpse will wash up on shore bearing classified letters.
A corpse carrying fake documents.
Given the fascist network there, we could quite literally float the documents right into enemy hands.
Prime Minister, that's too big a risk. The fate of the world is at stake.
The plan is highly implausible. So when can it be ready?
Well, what say we start with the easy part and find ourselves a corpse?
The thing is, the Germans will scrutinize every detail of our fallen man.
Where are his legs?
He must be as real as you or I.
He would carry a letter from his wife professing her deep love for him.
Very good. And he would carry her photograph.
My contribution to the mission for a seat at the table.
Although, what if the autopsy reveals he didn't die of drowning? Or if the briefcase is returned to us without the Germans seeing its contents?
Charles, why on earth do you keep poking holes in our plan?
I'm preemptively poking.
In stories of war, there is that which is seen and that which is hidden.
In God's name, Fleming, what are you writing?
Spy story. In the hidden war, the truth is protected by a bodyguard of lies. Its soldiers unseen,
Pray.
Its heroes unsung.
This is our war.
ตัวอย่างเรื่องต่อไปเราพลิกความรู้สึกจากหนังแนวสงครามและเรื่องจริง
ครับ
มาสู่โลกแห่งไซไฟหนังเรื่องนี้เป็นหนังแนวไซไฟที่มีชื่อว่า After Yang เรื่องราวจะเป็นอย่างนี้ เจคคุณพ่อนั้นมาอยู่ในประเทศจีนกับลูกสาว เขาก็หาพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงเนี่ยไม่ใช่เป็นคนนะ เป็น android ที่มีชื่อว่าหยาง
ครับ
หยางนั้นถูกนำมาเพื่อดูแลลูกสาวของเจค มาอยู่วันหนึ่งหยางชำรุดตัวเจคเองนั้นต้องออกไปหาคนมาซ่อมแซมหยางให้ได้นั่นแหละคือที่มาของหนังที่มีชื่อว่า
ครับ
After Yang
แต่หยางเนี่ยประเด็นก็คือไม่ใช่หุ่นยนต์ใหม่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มันผ่านการ
อ่า
reboot ผ่านการซ่อมแซมมาเยอะเนี่ยการจะเอาไปซ่อมในศูนย์มันเป็นไปไม่ได้ ก็เลยต้องเลือกที่จะไปซ่อมในตลาดใต้ดินครับ
โอ้
แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยตอนที่การซ่อมหยางเนี่ยเขาต้องถอดความทรงจำของหยางมาต่อหน้าต่อตาเลยทำให้เจคเนี่ยได้เห็นเรื่องราวต่างๆ ที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิตของหยาง ซึ่งตรงนี้แหละฮะเขาไม่บอกว่าเรื่องอะไรนะแต่ว่ามันน่าสนใจมากสำหรับเราเลยฮะถ้าพร้อมแล้วครับวันนี้เรามีตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องนี้
ใช่
After Yang มาให้ได้ชมกันในช่วง Celluloid Recommend กับการตีตราหนังดีที่คุณต้องดูครับ
Come on, Yang. What are you doing? Come on.
What happened to Yang?
I don't know. He shut down last night. He won't restart.
Has this happened before?
No.
If we can't get Yang fixed, we're not going to buy another sibling for Mika.
It is an interior core problem. I need your permission to break open the core. We've always known that some bots are equipped with spyware. You might not want this bot in your house anymore.
I wish I had a real memory. What do you mean? Did Yang want to be human?
That's such a human thing to ask, isn't it?
May I be honest with you?
Wait, is not being honest an option for you?
Do you want him back?
Of course I do.
I want him back too. I just need a little more time.
What are you watching?
Come on.
แคนครับคุณผู้ชมครับ จากเรื่องราวของโลกไซไฟของหุ่นยนต์ Android
ครับ
มาสู่เรื่องราวของการปิดตำนานครั้งสำคัญของเรื่องราวโลกไดโนเสาร์ที่เราจะย้อนเวลากลับไป 65 ล้านปี
ครับ
กับภาพยนตร์เรื่อง Jurassic World Dominion
คือใครที่เคยดูนะฮะในภาคที่แล้วเนี่ยจะบอกว่าภาคนี้ต่อเนื่องเลยนะครับจากการที่เกาะอิสลาเนบิวลาล่มไปตอนนั้นนะครับก็เลยทำให้ความสมดุลการอยู่ร่วมกันระหว่างมนุษย์กับไดโนเสาร์มันพังทลายไปแล้วคราวนี้มันน่ากลัวมากครับเพราะว่าไดโนเสาร์นักล่าที่น่ากลัวที่สุดก็เรียกว่าใช้ชีวิตอยู่ในโลกเดียวกัน
ใช่ ใช่ ถูก
กับคนทั่วไปนะครับจนเกิดการตั้งคำถามขึ้นมาว่าแล้วคนกับไดโนเสาร์จะอยู่ร่วมโลกกันได้หรือไม่เอาละครับถ้าเกิดพร้อมแล้ววันนี้เรามีตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ Jurassic World Dominion มาฝากกันในช่วง Celluloid Recommend หนังดีที่คุณต้องดูครับ
Genetic power has now been unleashed.
We made a terrible mistake.
The doomsday clock might be about out of time.
If our world's gonna survive, what matters is what we do now.
I could use your expertise.
You coming or what?
A baby raptor?
I made a promise we would bring her home.
You made a promise to a dinosaur.
Yeah. Why?
Everybody hold on to somebody. That can't be right. What is that?
Biggest carnivore the world has ever seen.
Run!
See? Not so bad.
พักชมโฆษณาสักครู่ วันนี้เราจะมาสรุปเรื่องราวที่น่าสนใจของ Fantastic Beasts The Secrets of Dumbledore ในช่วง
ครับ
Celluloid Pick หลังโฆษณาครับ
I lost myself in fantasy.
It's made your moment.
คุณผู้ชมครับแคนครับกลับเข้าสู่ Celluloid กันต่อและนี่คือช่วง Celluloid Pick กับการพาท่านไปตะลุยเบื้องหลังภาพยนตร์เด็ดๆที่อยู่ในกระแสนะครับสนับสนุนช่วงโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck ครับเราต้องยอมรับว่าเบื้องลึกเบื้องหลังที่เรานำเสนอตลอดมาเป็นระยะเวลาเกือบ 1 เดือน
ครับ
กับเรื่องราวของ Fantastic Beasts: The Secrets of Dumbledore นั้นเราได้พูดถึงเรื่องราวของดาราเนื้อหาสาระทีมเทคนิครวมไปถึงสิงสารสัตว์ตัวใหม่ๆที่น่ารักน่ารักแต่มีอย่างหนึ่งที่เราจะมาสรุปวันนี้คือหนังเรื่องนี้ไม่ได้อยู่แค่ในนิวยอร์กเขายังพาผู้ชมนั้นเดินทางสู่หลายประเทศในหลายๆทวีปไม่ว่าจะเป็นจีนภูฏานเยอรมันออสเตรียและอีกมากมายแคน
ครับ ถูกต้องครับ อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าส่วนใหญ่เนี่ยฉากต่างๆ ถูกเนรมิตอยู่ในสตูดิโอของ Warner Brothers ทั้งหมดนะครับ
ใช่
แต่เชื่อไหมครับว่าฮอกวอตส์อย่างเงี้ยฮะฮอกสมิธนะฮะที่เคยใช้เมื่อก่อนกว่า
ใช่
20 ปีที่แล้วเนี่ยฉากมันถูกรื้อหมดแล้วพี่ตั้งแต่
ถูก
Harry Potter นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยต้องใช้เทคนิคดิจิตอลล้วนๆเลยฮะ
ใช่
ในการทำทุกอย่างใหม่ขึ้นมาอย่างเช่น พวกห้องต้องประสงค์ใช่ไหมฮะฮอกวอตส์รวมถึงหมู่บ้านฮอกสมิธเนี่ยเขาก็บอกว่าทีมงานต้องใช้เครื่องสแกนมาแล้วก็สร้างใหม่หมดเลย
ใช่ ใช่ ถูกต้องเพราะฉะนั้นหากคุณผู้ชมพร้อมแล้วครับวันนี้เราสองคนจะไปปิดสรุปเรื่องราวที่น่าสนใจของภาพยนตร์เรื่องนี้กันนะครับในช่วง
ครับ
Celluloid Pick สนับสนุนช่วงโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck ครับ ช่วง Celluloid Pick สนับสนุนโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck
ภาพยนตร์เรื่อง Fantastic Beasts: The Secrets of Dumbledore ยังคงสานต่อเรื่องราวการก้าวข้ามพรมแดนในโลกเวทมนต์ คุณผู้ชมจะรู้สึกตื่นเต้นที่ได้ออกเดินทางไปยังดินแดนที่แตกต่างกันไป พร้อมกับรูปแบบความมหัศจรรย์อื่น ๆ และได้เข้าไปสัมผัสกับกระทรวงเวทมนต์อีกแห่ง โดยครั้งนี้เป็นกระทรวงเวทมนต์เยอรมันที่เบอร์ลิน การผจญภัยครั้งนี้เรียกได้ว่าเกิดขึ้นทั่วโลก ตั้งแต่ประเทศจีนไปจนถึงเกรทบริเตน จากนิวยอร์กสู่เยอรมนี และจากเทือกเขาออสเตรียสู่ภูฏาน
What is this place?
Fantastic Beasts: The Secrets of Dumbledore จะพาคุณผู้ชมหวนคืนสู่โรงเรียนคาถาพ่อมดแม่มดและเวทมนต์ศาสตร์ฮอกวอตส์รวมถึงหมู่บ้านฮอกสมีดทีมงานผู้สร้างภาพยนตร์ได้สร้างโลกเวทมนต์ในแบบฉบับที่ยากต่อการเลียนแบบขึ้นมา มีการขยายพื้นที่ขนาดใหญ่ในโรงถ่าย Warner Brothers Studios Leavesden ประเทศอังกฤษ ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของภาพยนตร์ชุด Harry Potter มานานกว่า 20 ปี ข้อดีอย่างหนึ่งของการสร้างเรื่องราวในแบบฉบับของ J.K. Rowling ก็คือคุณผู้ชมจะไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่า จะได้เดินทางไปยังที่ใดบนโลกนี้บ้าง
Kingdom of Bhutan.
Some of our most important magic has its origins there.
ตัวอย่างสถานที่เกิดเหตุการณ์สำคัญในภาคนี้ก็คือ ราชอาณาจักรภูฏาน ที่ตั้งของหอเวทมนต์ศาสตร์แห่งพ่อมดแม่มดโบราณ หรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า Magisterial Chamber of Ancient Wizardry โดยทีมผู้สร้างได้ทำการศึกษาสถาปัตยกรรมวัดของชาวภูฏาน ในการสร้างเมืองแห่งเวทมนต์ในภูฏานให้ออกมาสมจริงที่สุด ประเทศเล็กๆ ซึ่งตั้งอยู่ในเอเชียใต้แห่งนี้ จึงมีความมหัศจรรย์ และสร้างความยิ่งใหญ่ในภาพยนตร์ช่วงท้ายเรื่อง เป็นบทสรุปจุดหมายการเดินทางในหลายประเทศทั่วโลกของภาพยนตร์เรื่องนี้อย่างสมบูรณ์
Our war with the Muggles begins today!
เตรียมไม้กายสิทธิ์ให้พร้อม แล้วก้าวเข้าสู่โลกเวทมนต์ของ J.K.
We will fulfill our destiny
Rowling ใน
and transform the world.
Fantastic Beasts: The Secrets of Dumbledore สัตว์มหัศจรรย์ความลับของ Dumbledore
แคนครับนอกเหนือจาก Golden Duck ได้มีการเปิดตัว Cinemagica โรงภาพยนตร์สำเร็จรูปในบ้านแล้วในงานสถาปนิก
ครับ
65 นั้น วันนั้นโดยบังเอิญพี่ไปเห็นคอนเซปต์ที่เขาจำลองห้องประชุมแบบอัจฉริยะขึ้นมา ภายใต้ชื่อ Smart Meeting Room ความพิเศษของห้องนี้คือปกติเวลาเรานั่งประชุมเนี่ยสมมุติว่าพี่กับยูไปเสนองาน เราก็จะเอาโน้ตบุ๊กไปคนละตัว หรือเอา iPad ไป เสร็จแล้วปกติเราก็จะขอแชร์กัน เขาไม่ต้องครับ อุปกรณ์ที่เขาทำไว้ให้เราเนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ที่ทันสมัยที่เราสามารถที่จะแชร์ได้พร้อม ๆ กันไม่ต้องโยงสายเลย
น่าสนใจมากนะครับ ซึ่งใครที่อยากไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดตามได้นะครับที่ทาง www.goldenduckgroup.com นะครับ ซึ่งวันนี้ครับเรามีสกู๊ปสุดพิเศษครับมาฝากคุณด้วยครับ
ผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่กับคุณสิริพรศรีสงวนสกุล CEO บริษัท Golden Duck Group นะครับ ซึ่งนอกเหนือจาก Cinemagica กับการเนรมิตคอนเซปต์ Cinema at Home ให้สมบูรณ์แบบนะครับ เขายังมีนวัตกรรมเพิ่มนะครับ เขาเรียกนวัตกรรมนี้ว่า Golden Duck Smart Meeting Room ครับ อะไรคือ Golden Duck Smart Meeting Room ครับ
ในแง่ของโควิด มันได้เปลี่ยนพฤติกรรมของเราเนี่ยเยอะมาก อันนึงเลยคือเรื่องของการประชุม ตัวผมเองเนี่ยผมเจอปัญหาเยอะเพราะว่าเรามีบริษัทอยู่ในหลายหลายประเทศ ก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้เนี่ยเราสามารถทำให้ Meeting Room ของเราเนี่ยมัน smart ได้ไหม ซึ่ง Smart Meeting Room ของ
อืม
Golden Duck เองเนี่ยจะเป็นเรื่องของการเอาเทคโนโลยีที่เป็น High End ขึ้นไปเนี่ยเอามา integrate รวมกัน เพื่อทำให้เกิดการ Interactive ระหว่างผู้ประชุมไม่ว่าจะเป็นการประชุมด้วยกันเอง หรือการประชุมออนไลน์ หลาย ๆ site ที่ต่อเนื่องกันผ่านระบบอะไรก็แล้วแต่เนี่ยห้องประชุมเนี่ยสามารถ support ได้หมด คืออย่างแรกก่อนเลยคือเรามีจอนะฮะซึ่งจอเนี่ยเรามี 2 จอนะครับคือจอด้านนี้อันหนึ่งกับอีกจออีกด้านหนึ่งที่อยู่ด้านหลังคุณเฮนรี่คือจอที่อยู่ด้านหลังคุณเฮนรี่เนี่ยเป็นจอ
ครับ ครับ
interactive ซึ่งหมายความว่าเราสามารถเขียนเราสามารถส่งไฟล์ขึ้นไป
อืม
สามารถให้คนเห็นภาพได้ทั้งหมด ในขณะเดียวกันเองก็สามารถที่จะปริ้นหรือส่งไฟล์ ส่งอีเมล ส่งอะไรก็แล้วแต่ได้เลยในทันที
อืม
ในขณะเดียวกันเองเนี่ยจอหลักเองเนี่ยก็จะสามารถโชว์นะฮะไม่ว่าเราจะเป็นการประชุมออนไลน์ผ่านอีกกี่ คนก็แล้วแต่ที่มาจอยก็จะสามารถขึ้นบนจอนี้ได้ หรือจะขึ้นจอนี้ก็ได้ ก็คือสลับสับเปลี่ยนกันไปได้เลย เรามีกล้องซึ่งกล้องตัวนี้เองเนี่ยก็จะคือจะหมุนไปตามนะผู้ที่พูด โดยมีระบบ control คือไมโครโฟนที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านี้
อืม
ที่เมื่อไหร่ที่เราเปิดไมโครโฟนหรือเราพูดเนี่ยกล้องเนี่ยก็จะซูมไปหาคนที่พูดคนนั้นนะครับในขณะเดียวกันเองก็จะมีระบบ
อืม
control นะฮะซึ่งเป็น iPad นี่แหละ จะเป็น iPad หรือจะเป็นอะไรก็ได้นะฮะเราสามารถ set up ได้หมด ซึ่งตัวนี้เองก็จะ control อุปกรณ์ทุกอย่างหรือ control การประชุมทั้งสิ้นนะครับซึ่งท่านประธานที่นั่งอยู่บนหัวโต๊ะก็จะสามารถที่จะ control ในการประชุมได้หมดทุกอย่าง
แล้วถ้าเกิดผมเองเนี่ยไม่ได้เอาโน้ตบุ๊กมาไม่ได้เอา iPad ผมมาแต่ผมมีแค่มือถือแต่ไฟล์ผมเนี่ยอยู่ในนั้นขึ้นจอได้เลยเหรอฮะ
ครับผม ได้เลยครับ cast ได้เลยฮะ cast ขึ้นจอได้เลยฮะ
สรุปแล้วมันคือนวัตกรรมในการออกแบบห้องประชุมที่มีบริบทแห่งการออกแบบตามความต้องการของลูกค้า
ถูกต้องครับ
โดย Golden Duck
ถูกต้องครับ นั่นคือหัวใจสำคัญของเราฮะทาง Golden Duck เองเนี่ยเราเป็นคนที่ integrate ความรู้ในหลาย ๆ องค์ความรู้เนี่ยมารวมกัน ดังนั้นเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะเป็นการไปพูดคุยกับลูกค้าก่อนนะฮะว่าต้องการอะไรนะฮะหลังจากที่เรา get requirement ทั้งหมดแล้วเนี่ยเราก็จะมาออกแบบระบบว่าถ้าคุณต้องการแบบนี้เราควรจะใช้อุปกรณ์อะไรในการ integrate เพื่อให้การสื่อสารหรือการประชุมของคุณเนี่ยมันสมบูรณ์อย่างที่คุณต้องการ
คุณผู้ชมครับก็ต้องบอกว่านวัตกรรมของโลกไม่หยุดยั้งนะครับแล้วก็ผู้ชายคนนี้และทีมงานของเขานั้นก็ไม่หยุดยั้งเช่นกันครับนั่นแหละครับก็เล็กน้อยๆมาฝากคุณผู้ชมทางบ้านถึงนอกเหนือจากเรื่องราวที่เราพูดถึงโลกบันเทิงโลกของภาพยนตร์แล้วใครจะไปทราบครับเขาจะสามารถดัดแปลงห้องขนาดนี้เป็น Cinemagica ได้เช่นกันครับโอกาสหน้าเรามาถามเขากันดีกว่าครับ ช่วง Celluloid Quote ก่อนจากกันวันนี้เรามีวลีเด็ดๆจากภาพยนตร์เรื่อง Harry Potter and the Goblet of Fire ซึ่งฉายเมื่อปี 2005 มาฝากดังนี้ We must face the choice between what is right and what is easy.
ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยเข้าใจง่ายๆนะครับว่าเราต้องเผชิญหน้ากับการเลือกระหว่างสิ่งที่ถูกต้องกับสิ่งที่ง่ายดาย
คุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้เป็น 30 นาทีแห่งสาระความรู้ที่ครบทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิงกับผมนิทรานและคุณแคนอติรุจ
ครับ
ในรายการ Celluloid นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามกับเราได้ทุกสุดสัปดาห์นะครับทางช่อง True4U หมายเลข 24 แห่งนี้ในเวลาดีๆแบบนี้เช่นกัน 11 นาฬิกาโดยประมาณครับ
ซึ่งท่านไหนพลาดชมรายการของเรานะครับสามารถไปดูได้ใน YouTube Channel ของเราครับ Celluloid TV Show นะครับรวมถึง Facebook เข้าไปพูดคุยกันได้ครับ Facebook Celluloid นะครับแล้วก็ทั้งทาง Instagram และ Twitter Celluloid TV Show ฝากกดติดตามกันด้วยครับ
วันนี้ขอทุกท่านพักผ่อนอย่างมีความสุขนะครับวันนี้เราสองคนนั้นขออนุญาตลาไปก่อน Take care ดูแลตัวเองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ